สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel ค่ะ มาดูวิธีการแปะชื่อนะคะลูกค้านะคะจากแอป Shopee นะคะ ตรงนี้ก็เข้าในคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะเป็น Seller นะคะ Center แต่เราจะไปทำในมือถือกันนะคะ ซึ่งเราจะต้องนะคะพิมพ์นะคะที่มือถือนะคะนี่นะคะพิมพ์เอานะ seller shopee.co.th นะคะก็จะได้หน้าของ Seller Center มา แล้วเราก็กรอกข้อมูลลงไป ล็อกอินนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็ทำการเข้าสู่ระบบได้ปกติค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะขึ้นนะคะเหมือนกับในคอมพิวเตอร์เลยก็เลือกไปที่สินค้าที่ต้องจัดส่งนะคะ ตรงนี้นะคะที่ขึ้นเลข1ตรงนี้ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะพอเราคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีให้นะคะพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะคลิกลงไปนะคะ จิ้มลงไปแล้วก็รอนะคะ สักพักหนึ่งเขาก็จะมีไฟล์ PDF ขึ้นมานะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการดาวน์โหลดนะคะ เก็บไว้ในโทรศัพท์เราได้นะคะสำหรับไฟล์ PDF นี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็นำไปเปิดกับคอมพิวเตอร์และปริ้นออกมานะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดคลิก Subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ